การเปลี่ยนแปลงของร่างกายควายเวลามันติดเราสังเกตจั่งใดจ้ะ
มันก็บ่ขึ้นบ่คันว่าเวลามันขึ้นนี่มันสิมีอาการเป็นเมือกไหล เมือกไหลก็หาวจักหน่อย มีควายเถิกน้อยนำ
ธรรมดา จ้ะ
ผมมีตัวจับสัตว์อยู่
ธรรมดามันได้จักมื้อ
ตัวนี้เคยขึ้น18 19 20งวดนี้หายต่อม
อ๋อ จ้ะให้ว่าเราจับระยะ18 19 20เนาะ
ครับ
ก่อนเนาะ
ครับจะเลยจับไปตั้ง18เลยจ้ะ
ก่อน 20 จ้ะ เพราะว่าอยู่บ้านสิได้สังเกตคือกันเพราะว่าผสมไปแล้ว
ก่อน 20 ครับ
ก็กำลังซ้อมอยู่ผ่านรอบหนึ่งแล้วเด้ตัวหนึ่ง
ลังตัวหอด23มื้อ
อ๋อจั่งขึ้นก็มีจ้ะมันแล้วแต่ควายเนาะซั้นเนาะ
จังมาขึ้น ครับมันแล้วแต่ตัว
จ้ะแล้วแต่ตัวควาย จ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งจ้ะ
แม่โลดท้องโนไทยกันครับ
แม่โลดท้องเงินอุทัย
แข้งขาใหญ่ดูกใหญ่
แข้งขาใหญ่ดูกใหญ่จ้ะ
ดูใหญ่
เงินอุทัย เฮาผสมหลอดแม่นบ่จ้ะ
ครับผสมหลอด
ตอนนี้ราคาผสมหลอดเท่าไหร่จ้ะเงินอุทัยนี่
ผมซื้อหลอดละ 4,000
อ๋อเฮาซื้อเอามาให้หมอผสมเนาะ
ครับผม
จ้ะ ดูพี่น้องเบิ่งควายงามเพิ่นเนี่ยควายงามอีหลี
ตัวนี้ดูกใหญ่ ตัวนี้ดูกใหญ่แข้งขา
จ้ะ
งามเท้านับลูก พอได้โครงสร้างไง
จ้ะ
ดูกใหญ่แล้ว
แม่นี่เพิ่นเคยให้ลูกไปนี่
บอครับบอแม่สาวครับแม่สาว
ป๊าดควายแม่สาวพี่น้องจ๋า เอา
ตัวนี้แม่สาว
ตัวนี้เป็นควายแม่สาว
ดูกใหญ่
เพิ่น
อายุเด็กไล่ๆกันครับนักเรียนไม่น่า
แม่นี่ก็เป็นแม่สาวอีกแม่หนึ่งจ้ะ ที่มีความสูง
แข้งขาใหญ่
ความใหญ่เนาะแข้งขาใหญ่
ครับหนา ตัวนี้หนา
กระดูกใหญ่หนาพี่น้องจ๋านี่สูงเกือบ150แล้วจ้ะ เพิ่นว่าสูง148มันสิแม่นบ่คือท่วมหัวแต่บ่แม่นสิฮอด50แล้วบ่ ความสูงนี่บ่แม่นดอกพี่น้องมันสิ150แล้วมันสิท่วมหัวแล้ว <laughs> ผู้มาถ่ายก็บ่สูงผู้มาถ่ายสูง150กว่าหน่อยๆ อันนี้มันสิท่วมหัวแล้วพี่น้อง เพิ่นผสมบิ๊กอุทัยไว้
บอครับเงินอุทัยครับ
อ๋อเงินอุทัย
ครับ
ผสมเงินอุทัยจ้ะ แต่ว่าซื้อในนามมันน้ำเชื้อเจ้าของมาเก็บเนาะถ้าน้ำหมอตอนนี้บ่รู้ราคาว่าสิเท่าใด น้ำเชื้อของ
เงินอุทัย
เงินอุทัยนี่
น้ำเสียเงินอุทัยมันสิ ได้ชุดกำแพงแสนเท่านั้น สุดดีแต่อยู่กำแพงแสนเท่านั้นนะติด
จ้า
นอกจากผมมาใส่กับติด
อ๋อ
ไม่ได้อยู่ชุดกำแพงแสนเท่านั้น
จ้าจ้าอยู่ชุดกำแพงแสนจังติดเนาะ
ครับพอรีดอยู่ชุดกำแพงแสน
เพิ่น แม่สาวพี่น้องควายสาวท้อง ได้จักเดือนแล้ว
ได้เดือนกว่าครับนี่ตรวจท้องเรียบร้อย
เดือนกว่าตรวจท้องเรียบร้อย
อยู่นี่ 40มื้อตรวจท้อง
จ้า40มื้อตรวจท้องได้พี่น้องจ้า ผู้ใดอยากตรวจท้องกะควายได้40มื้อสามารถตรวจท้องได้แล้วพี่น้อง
อัศริน
เพชรเจ้าเพชรเนาะ
ครับ
เจ้าเพชรเป็นควายผู้จ้า เจ้าเพชรเป็นสายปานสุรินทร์จ้า
ปานสุรินทร์ ครับ
แล้วก็พร้อมให้บริการเกษตรกรเฮาเนาะจ้า
ครับ
ในราคาเท่าใดจ้า
1,500ครับ
1,500 บาทเนาะ
ครับ
บริการถึงทีเลยเนาะจ้า
บริการถึงที่ครับ
จ้า
คน
อัน รับประกันจักเทื่อ
3เทื่อครับ
1,500 3เทื่อเบอร์โทรในจ้าถ้าเกษตรกรเฮาอยากได้
086
086 222
222 9684
9684จ้าเดี๋ยวสิขึ้นเบอร์ ห้อยปันไว้เนาะ
ครับ
จ้าเดี๋ยวไปชมอีกตัวหนึ่งจ้า มื้อนี้มาชมคอกเพิ่นมีหลายตัวพี่น้องจ้ามื้อนี้
ไอ้ถ่วงเงินไทยกัน
อันนี้เป็นแม่คำแพงเนาะ แม่คำแพงเป็น ท้องอีกแล้ว
ทองเงินไทย
ท้องเงินอุทัยจ้าแต่ที่เห็นอยู่นี่เป็นลูกของเพิ่น
ครับ
ลูกตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้
ตัวผู้
ลูกเพชรมงคลขายแล้ว
ขายแล้ว ลูกเพชรมงคลจ้าเพชรมงคลอยู่น้ำคอกหมอบีดจ้า
ทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์ม
อยู่ทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์ม เพิ่นขายไปแล้วพี่น้องจ้าตัวผู้ตัวนี้ รอแต่ส่งมอบเนาะ
ครับ
ขายไปหลายบันไดจ้า
250,000ครับ
250,000ราคาตัวผู้พี่น้องจ้าตาสะอ้อนตาสะอ่อน ตัวนี้ได้จักเดือนแล้วเนาะนี่ลูกเพิ่นนี่
4 เดือนกว่า
บาดพี่น้องจ๋า4 เดือนกว่า
แข้งขาใหญ่
แข้งขาใหญ่สูงใหญ่
ดูกใหญ่ เปิดตัวนี้ดูกใหญ่
แม่เพิ่นให้ลูกดีพี่น้องจ๋าดูแม่เพิ่นนี่ ตอนนี้ควายเพิ่นเข้าคอกกำลังกินหญ้าพี่น้อง
แข้งขาใหญ่
ดูท้ายสิดูหางพี่น้องจ๋า ดูหางดูท้ายดูขาเพิ่นพุ่น เพิ่นเปิดราคาไปแล้วล่ะจ้าพี่น้องจ๋า นี่แม่เพิ่นท้องได้จักเดือนแล้ว
อีก2 เดือนกว่าหรอครับ
2 เดือนกว่า
เงินไทย
เงินอุทัยคือเก่า
ครับ
แสดงว่ามักเงินอุทัย
ตั้งเป้าไว้หาได้สี่
<laughs> ตั้งเป้าไว้สิเอาเงินอุทัยหา
ครับได้สี่
ได้4 โต พาชมควายงามควายใหญ่ควายยักษ์พี่น้องจ๋ามื้อนี้ เหลียวเบิ่งควายนี่เป็นเลือดผสมเด้เนาะ
แม่นครับแม่น
ควายแม่นี่เพิ่นก็มีเลือดผสมพี่น้อง
ครับ
ผสมมูลาแม่นบ่
ครับพามันหน่อย
ผสมมูลาพากายมาแน่แน่แล้วล่ะพี่น้องนี่
มาหลายแล้วครับ
หน้าตาหน้าตา นี่จ้าหน้าตาเพิ่น ลูกชายเพิ่น เปิดราคาไปแล้ว มีเจ้าของแล้วจ้าลูกชายเพิ่นก็ได้ ส่วนตัวนี้ท้องแล้วท้องไหมแล้วได้2 เดือนแล้วจ้า ก็รอลุ้นเนาะเงินอุทัย นี่เป็นแม่จับอีกโตจ้า เพิ่นมีลูกน้อยพร้อม ลูกน้อยเพิ่นอัตลักษณ์มาเต็มเลยพี่น้อง
อันนี้ลูกบักเพชร เพชรตัวว่างันเลยนะลูกเพชรปัง
อ๋อ อัตลักษณ์ชัดเจน เป็นตัวเมีย เป็นลูกเจ้าเพชรประจำอยู่ในคอกในฟาร์ม ปัญญาฟาร์มจ้า นี่เพิ่นหันหน้ามาให้เบิ่งแล้ว ได้ตัวเมียจ้า อัตลักษณ์เพิ่นชัดเจนเลยตาแต้มแก้มจ้ำ จักอ่อง เพิ่น พี่น้องจ้านุ่นดูหน้าตาเพิ่นที่
สองอ่อง
สองอ่อง เป็นพอพันธุ์
เป็นไทยเหรอเป็นไทยเหรอ
เป็น
แม่ตัวนี้ก็เป็นไทยกัน
อ๋อ แต่ว่าเพิ่นผ่านกายมานั่นแล้วเนาะ
แม่เพิ่นเป็นไทย ใส่จับพอเดียวกันครับแม่
อ๋อ แม่เพิ่นแต่แม่เป็นไทย
ครับแม่เป็นไทย
แม่ไทยพอจับจ้ะ
แม่ไทย
ก็เลยออกมาเป็นลูกครึ่งแบบนี้ แล้วก็ผสมควายไทย
ไทย
ก็เลยได้ลูกแบบนี้แล้วจ้านี่
ได้ลูกไทยกัน
ได้ลูกไทยนี่ตัวนี้ ได้จักเดือนแล้ว
ได้เดือนละวัน
เป็นสาวน้อย
เดือนตัว
เดือนกว่าพี่น้องจ๋าดูเพิ่นยืนนี่น่ะ ดูขาเพิ่นดูนั่น สาวน้อย2 เดือน มีเลือดผสมแล้วจ้าในตัวนี่ เดี๋ยวสิไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งจ้า
อันนี้เป็นลูกปัจจุบัน
มาชมแม่เหมือนฝันจ้าพี่น้องจ้า แม่เหมือนฝันนี่ เพิ่นให้ลูกจักโตแล้วจ้า
ลูกซี่ครับลูกหาในท้อง
ลูกสี่ลูกหาในท้อง
ลูกหาเงินไทยกัน
ลูกหาเงินอุทัยคือกัน โอ้ ได้จักเดือนแล้วจ้า
ตัวนี้ สิเข้า8 เดือนแล้วครับตัวนี้
สิเข้า8 เดือนแล้วเนาะท้องเพิ่น
ครับ
ส่วนลูกเพิ่นนี่เด้จ้า
ลูกคนนี้8 เดือนครับตัวนี้
ลูกตัวนี้ก็8 เดือนคือกัน
ลูกในท้องนี่ตัวนี้มันจะประมาณ9 เดือนนะครับ ตัวนี้7 เดือนประมาณ7 เดือนกว่าๆถ้าถึง8
ตัวลูก
เดือนครับ
ท้องประมาณ7 เดือน
เพราะว่าอยู่นี่45มื้อผมทับเลย
มันขึ้นเลย
ครับเพราะว่านี่กล้วยออก20มื้อมันจะขึ้น
ได้ อ๋อ
45มื้อรอบสองผมทับเลย
อ๋อเฮาก็สังเกตได้เพราะว่ารอบสองทับเลย
ครับรอบสองทับเลย
จ้าก็สิแม่นอยู่ อยู่บ้านคือกันตัวนั้น ตัวนี้เป็นลูกของไผจ้ะ
อันนี้ลูกเพชรอุดรครับขายแล้ว
อันนี้ลูกเพชรอุดร
ครับ
เป็นลูกของเพชรอุดรโดยตรงเลยแม่นบ่
ครับ แมนครับแมน สีน้ำเสียมาไป
อ๋อ
สองหลอดสมัยนั้นคันมันจะว่าน้ำเสียมันแพงไปเลยผมซื้อเหมาน้ำเสียมาหมดเลยขายแต่น้ำเสียกับพ่อ
จ้า อันนี้เพิ่นผสมน้ำเชื้อ ของเพชรอุดร เพราะว่าเรามีโอกาสเนาะเพิ่นเป็นนายฮ้อยเนาะเพิ่นมีโอกาสเข้าถึงน้ำเชื้อแล้วก็สามารถเก็บไว้ได้พี่น้องจ้า เป็นลูกเพชรอุดรโดยตรง
ตัวนี้เพิ่นเก่าแล้วครับ
อนาคต พ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งจ้าพี่น้องจ้า
หนาปึกถ่ายไงแข้งขาไง
ตัวนี้มีคนจองไปจ้า
เอาแล้วเอาแตะนี้เอาแตะได้10 มื้อครับตัวนี้
อ๋อ ตัวนี้ก็เปิดจองไปแล้วพี่น้องจ๋ามีเจ้าของแล้ว ออกมาได้10 มื้อเพิ่นก็จองไปแล้ว นี่จ้าดูตูดดูขากระดูกขา ใหญ่พี่น้องจ๋า ควายผู้เฮาสนตะไคร้จักนั่นสนเข้า ได้จักเดือนสนเข้าอยู่นี่
แล้วแต่ครับแล้วแต่อันนี้มันไก่สิส่งเพิ่นแล้วผมก็เลยสนให้เพิ่น
จ้า
ปกติผมก็สนใหญ่ๆนี่
อ๋อ เบิ่งพี่น้องจ้า
หนาปึก
เปิดราคาไปแล้วในราคาเท่าใดจ้านี่
ตัวนี้300,000กว่าครับ
300,000 กว่าสายเลือดเพชรอุดร แม่เพิ่นนี่เป็นสายใดจ้ะ
แม่เพิ่นเป็นควายเราเก่า
แม่เพิ่นเป็นเหล่าเก่าเนาะ
ที่ ซุ่มเพิ่นเซิ่งควายได้ก็ใหญ่ ผมเลยไปได้มา น้ำมีนัดบ้าน มีนัดขายไปพอยี่เขียวบ้านพ้นท่อง ผมเลยนำสีมา
เป็นควายไทยเฮาเราเก่าแต่มันเป็นควายที่มีโครงสร้างใหญ่พี่น้องจ้า
ครับ น้ำใหญ่ ครับช่องสามใหญ่
จ้าทั้งใหญ่ทั้งยาวพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
ตัวนี้สูง 154ครับ
ตัวนี้สูงใหญ่มากสูง154จ่ายลูกออกมาดีพี่น้องจ้า ส่วนมากก็สิเปิดราคาไปแล้ว
อยู่นี่มีแต่คน ว่าแต่มีแต่คนจองเอา
มีแต่คนจอง
ครับ
ผลิตบ่ทันเนาะ
มาแต่ตกทองมากครับ
ผลิตบ่ทัน มองในแง่ การ เลี้ยงควาย ของฮ้อยปันนี่เป็นจั่งใดจ้าในช่วงนี้ ราคาควายแล้วก็
ราคาควายแพงอยู่ครับแพงอยู่
การเลี้ยง
แพงอยู่เลยครับ
แพง จ้า
มันมีควายจะขายเพิ่นบ่ล่ะมันออกลูกบ่ทัน
มันออกลูกบ่ทันบ่มีควายสิขาย
อัน
แล้วก็
จะตั้งท้องในท้องเลยเพิ่นสิจอง500,000ในท้องหรือเงินไทย
พู้นน่ะ แต่ท้องแล้วเพิ่นก็สิจองแล้วพี่น้องจ้า
ในท้อง
เพิ่นสิจองแล้ว500,000ในท้องเป็นตัวผู้หรือตัวเมียก็ตามแม่นบ่จ้า
แม่นครับ ตัวผัวตัวเมียสั่ง
ตัวผู้ตัวเมียก็ตาม แต่ว่าเพิ่นจองไว้แล้ว เปิดจองอยู่ติฮะเนี่ย
บ่ครับบ่ให้จอง เพิ่นมาขอจองอะไม่จอง
เออ เพิ่นมาขอจองแต่บ่ได้เปิดจองจ้าพี่น้องจ้า
ครับ ให้มันออกมาเป็นตัวซะก่อน
แม่นเนาะ
ครับ
เฮาก็อยากลุ้นคือกัน
แม่น หอมได้ตัวเมียเนี่ย
<laughs>
มันได้ตัวผู้ไม่ได้ตัวแม่แล้วไม่ได้ตัวผู้ไม่ได้ตัวผู้อีก
มัน อ๋อมีโอกาส
ครับบัดนี้
มีโอกาสอยู่
ขอตัวเมียครับ
จ้า แม่พันธุ์เพิ่นก็มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องจ้าตัวนี้สูง150กว่า หายากเด้พี่น้องควายรุ่นนี้ระดับนี้เนาะ พัฒนา อันนี้เป็นควายเราเก่าซ้ำ สูงตั้ง150กว่า ราคาควายก็ ดีเนาะช่วงนี้บ่มีแต่ควายสิขาย
ครับ มันค่อยจะขาย
แล้วอนาคตข้างหน้า มีโอกาสราคาตกบ่
โอ้บ่ ลงง่ายหรอกครับ ควายงามเนี่ยมันหายากอยู่แต่ควายตลาดหลายโพด
ควายตลาดหลาย
ครับควายตลาดหลายโพดแต่ควายงามเนี่ยหายากอยู่
จ้า
มันก็บ่ค่อยมี
รา คายังสิสูงไปหน้าคือเก่า
ครับ ยังสิสูงคักควาย
จ้า
เบิ่งตามสถานการณ์นี่เด็กน้อยขึ้นมาใหม่ก็ซื้อควาย
จ้า
หลาย
ตามกระแสตามที่ไปตลาดนัดเนาะ
ครับ ครับ
คนหันมาหาควายเลี้ยงแม่นบ่จ้า
แม่นครับคนหันมาเลี้ยงควายหลายแล้ว งัวนี่มันเดี๋ยวมันก็เป็นโรค
จ้า
โรคนั่นโรคนี้ มันก็อ่อนแอกว่าควายงัว
อยู่นี่ของเฮานี่สิได้ ประมาณปีละลูกเลยบ่จ้านี่
แม่นที่นี่45มื้อออกมานับจาก20มื้อไปควายก็ขึ้นเทื่อหนึ่งออก
จ้า
ไปอีก40กว่ามื้อ มันก็ขึ้นอีกทับเลย
หลัง
ถ้ามีพันธุกรรมที่ใหญ่
จากควายออกได้20มื้อมันสิมีอาการเป็นสัดเนาะ
แม่นครับ
จ้าหลังจากนั้นเฮาก็นับรอบสองไปเลย
แม่นครับรับรอบสองไปเลย รอบสองก็คือทับ
จ้า
ใหญ่ดอกครับนี่พันธุกรรมที่ใหญ่
จ้า
ถ้ามันมีพันธุกรรมที่บ่ใหญ่มันก็บ่ใหญ่นั่นแหละ
พันธุกรรมที่บ่ใหญ่มันก็บ่ใหญ่
ครับ
แต่ถ้ามันเกิดมาหาลางโตมันให้ลูกแบบว่า บ่ใหญ่บ่ใหญ่แต่ในท้องแม่นบ่จ้า
ครับหาลังโต
มาใหญ่ทั้งนอก
แม่น ลังโตก็ในท้องบ่ใหญ่ออกมาตัวน้อยๆ
มา จ้า
ก็ใหญ่
แม่น เพราะว่าพันธุกรรมมันเนาะ
ใหญ่คือเก่า ครับก็ใหญ่
คันควายมีพันธุกรรมถ้าเกิดมาตัวน้อย ก็มีโอกาสใหญ่เป็นควายใหญ่ได้พี่น้อง
ใหญ่ครับใหญ่พอพันธุกรรมเขาใหญ่
จ้าเพราะว่ามันเป็นที่พันธุกรรมเนาะ
ครับ
เพิ่นจั่งหันมาพัฒนาเอาพันธุกรรมควายใหญ่ควายยักษ์มาผสมจ้าพี่น้องจ้า ก็เริ่มพัฒนาเนาะ
ครับ
จ้าเดี๋ยวไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งจ้าเดี๋ยวเพิ่นมีควายผู้พ่อพันธุ์พร้อม
ลูกกล้วยน้องบัว
นี่เป็นแม่วัลภา
เป็นแม่ของมังกร
เป็นแม่ของมังกรจ้ะมังกรก็คือ ควายตัวผู้ควายพ่อพันธุ์ที่ประจำอยู่คอกปัญญาฟาร์มจ้ะ
ลูกไส้
แต่ตัวนี้เป็นน้องชายของเพิ่นเป็นน้อง
เป็นตัวแม่ เป็นลูกกล้วยน้องบัว
อ๋อเป็นตัวเมียจ้ะ เป็นลูกกล้วยหนองบัวเป็นตัวเมีย ตัวนี้มีผู้จองไปล่ะ
ตัวนี้บ่ทันว่า
ตัวนี้บ่ทันว่าเนาะ จ้ะเป็นลูกของกล้วยหนองบัวจ้ะ แม่วัลภาได้จักลูกแล้วเนาะนี่
ลูกหาในท้องกัน
ลูกหาในท้องผสมหยังไว้อีกจ้ะ
ภูเขาไฟครับอันนี้
อ๋อเพิ่นนี่ภูเขาไฟ
ครับ
ลูกนี่เป็นลูกของไผจ้ะ
ไอ้ลูกฟังแต่เร็วครับ
ลูกปังแปดริ้ว
ขายแล้ว
ขายอีกแล้วตัวผู้ตัวเมียนี่
ตัวผู้
ตัวผู้ คอกนี่รู้สึกว่าเพิ่นสิได้ขาย <laughs> ขายแต่ควายน้อยเลยพี่น้องจ้ะ <laughs> นี่แม่เพิ่นก็ได้ แม่เพิ่นก็
อันนี้ติดเก่าเจริญครับในท้อง
อ๋อแม่เพิ่นก็ผสมเก้าเจริญไปแล
ครับเพิ่นมาขอแบ่ง้แล้วล่ะแม่นี่ส่งเพิ่นวันศุกร์ครับแม่นี่
ว แม่นี่แบ่งแล้วแม่ลูกอ๋อ
แม่ลูกครับ เพิ่นมาอยากได้เพิ่นซื้อไปสองตัวน้อย เพิ่นก็เลยอยากได้
ที่ อ๋อ
ตัวแม่ผมเลยแบ่งให้แล้วแม่หนึ่งไปเลี้ยงแล้วมึง
จ้ะ เพิ่นอยากได้ตัวนี้แล้วก็ตัวน้อยเมื่อกี้ลูกปัง
ตัวนี้เพิ่นก็ซื้อแล้ว
เพิ่นก็เลยขอแบ่งแม่
มันก็ได้ขอแบ่งแม่ไปตัวหนึ่ง
เป็นอันว่าสามตัวนี่
ครับ
จ้ะ บ่ถามดอกเนาะว่าเพิ่นแบ่งหลายปานใดพี่น้องจ้ะ
ครับ
<laughs> เพราะว่าราคาสูงจ้ะ ไปชมอีกตัวเลยจ้า
แม่ไปต่อ
อันนี้แม่ใบตอง แม่เพิ่นท้องอีกไปนี่
ท้องครับท้องมังกรนี่แหละ
อ๋อท้องกับเจ้ามังกร
ครับ ท้องมังกรเนี่ย
ทับกับมังกรไว้ได้จักเดือนแล้วจ้ะ
ตัวนี้ตรวจท้องประมาณ50กว่ามื้อครับ
อ๋อตรวจท้องแล้ว50กว่ามื้อแล้ว แสดงว่าอยู่นี่ท้องแล้วจักโตนี่
เลี้ยงแม่เดียวก็ท้อง ท้องเบิดต้นท้องหมดแล้วท้องหมดแล้ว
<laughs> ท้องเบิดแล้ว
อีดอกจอมากเลย
สาวปุกกี้ สาวปุกกี้เป็นควายแคะจ้ะ เป็นควายแคะของฮ้อยปันจ้ะพี่น้องจ๋า สาวปุกกี้นี่เพิ่นท้องได้จักเดือนแล้วจ้ะ
ไม่สิ7 เดือนแล้วจ้ะ
ท้องได้7 เดือนท้องกับข้าวเหนียวจ้ะ ท้องกับข้าวเหนียวเพิ่นเป็นควายแคะคือกันจ้ะเป็นควายเผือกเนาะข้าวเหนียวนี่เป็นควายเผือกจ้ะ
ค่อยเปิดของหมอสลาวุธ
ควายเผือกของหมอสลาวุธตอนนี้ ปุกกี้ท้องได้7 เดือนแล้ว ลูกตัวก่อนเพิ่นได้ตัวผู้เนาะ น้องปุกกี้
มือ
ปุกกี้ ปุกกี้น่ารักเนาะลูก เพิ่นท้องเนาะเพิ่นก็เลยแบบนิ่งๆจ้ะ นี่ลูกชายของปุกกี้จ้า
สูงเมตร 5 เซน
ลูกชายปุกกี้ อยู่คอกนำกันกับแม่เด้พี่น้องนั่นแม่เพิ่น
105 เซน
<laughs> นั่นแม่เพิ่นแต่ลูกชายเพิ่นโตใหญ่สูงเมตร 5 เซนแล้วพี่น้อง สูงก็แม่แสดงว่าแม่นี่ต้องสูงบ่ถึงเมตรเนาะ
บ่ถึง
แม่เพิ่นสูงบ่ถึงเมตรจ้าพี่น้องจ้านี่
กี่ 90 กว่าเซน
90กว่าเซนแต่ลูกของเพิ่นลูกของปุกกี้เป็นลูกชายนี่ มื้อนี้พามาชม ควายแคะน้ำจ้าพี่น้องจ้านี่
เพิ่งย่านมันตำแม่นี่
ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณฮ้อยปันเนาะที่ให้มาถ่ายทำจ้าก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมติดตามจนจบคลิปจ้า
คอกให้แคบ ยามมื้อแลงก็บ่อยากให้มันอยู่นำแม่ปานใด บางมื้อก็เอาไปนอนพู้น
เดือนเพ็ญชาแนลจ้าสวัสดีจ้า
เอาไปนอนคอกรวมนำซุม